สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ามาจ้ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกจะเป็นมีดจ้ะพี่จะเป็นมีดนะคะ พี่ขาเป็นมีดเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ ความยาวก็ ไอ้นี่คือวัดจากขวามือนะจ๊ะพี่นะคะ ประมาณนี้จ้ะนะคะ เลยข้อมือมาจ้ะพี่เลยข้อมือมาจ้ะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะจ๊ะอันนี้หนูให้ดูคร่าวๆก่อนเพราะดูยากนิดนึงนะคะ พี่ขานะคะ สนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะอันนี้ตรงเป็นปลายที่ด้ามจับนะจ๊ะพี่จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ ตามภาพค่ะพี่ขาเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ นะคะพี่ดูความเก่านะจ๊ะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่จ๋าเก่าจริงๆจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ 0840659180 จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ดูความเก่านะคะ อันนี้หนูก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ 1,800 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,800 บาทจ้า อันนี้จ้ะ เป็นกำไลข้อแขนหรือเปล่าไม่รู้หนูไม่แน่ใจแต่คงไม่ใช่ข้อมือละค่ะพี่ หนูว่าน่าจะเป็นข้อแขนค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะเป็นเชือกถักอย่างนี้จ้ะพี่หนูได้มาเป็นเชือกถักอย่างนี้นะคะพี่700 บาทจ้ะนะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่เป็นกำไลข้อแขนนะจ๊ะเป็นกำไลข้อแขนจ้ะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะ ตามภาพจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะพี่นะคะ800 บาทจ้ะพี่นะคะ มาเป็นห่วงเป็นสายอย่างนี้เลยนะคะ พี่กับเชือกเก่าๆค่ะ ตามภาพค่ะพี่นะคะ เก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะจ๊ะแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะมาเป็นสายอย่างนี้เลยจ้ะพี่ หรือถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบสายก็ตัดออกก็ได้นะคะ พี่แล้วแต่ความชอบนะคะ ดูเก่าๆดีค่ะพี่เก่ามากจ้ะพี่เก่าจริงๆจ้ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เป็นโลหะนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเป็นผงเป็นเนื้อดินตรงเนี้ย ตรงใต้ฐานเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะ ก้นอุดเนี่ยค่ะมีพศบอกด้วยตามภาพเลยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ขาขนาดตั้งบูชาจ้ะพี่องค์เล็กจ้ะไม่ใหญ่มากจ้ะพี่ตั้งหน้ารถกำลังสวยกำลังดีเลยนะคะ พี่ขานะคะ ท่านใดที่ว่าชอบก็นิมนต์ได้นะคะ พี่หนูเปิดไว้ที่800 บาทจ้ะ หนูเปิดไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่800 บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ มีขั้นตุ้ม2 เม็ดจ้ะพี่แล้วก็ตรงกลางนี่จะมีเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตรงกลางนี่จะมีเขียนว่าหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ค่ะแล้วก็มีรอยจานด้วยนะคะจะมีรอยจานเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะข้างๆนั่นก็จะเป็นเชือกถักอย่างนี้เลยค่ะพี่ทั้งหัวทั้งท้ายนะคะพี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตะกรุดดอกเล็กของหลวงพ่อเดิมจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะกรุดดอกเล็กหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดคู่ หนูไม่ทราบที่ค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าของที่ไหนนะคะรู้ว่าเป็นเชือกถักเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทนี้ได้คู่นะคะพี่นะคะได้เป็นคู่อย่างนี้เลยค่ะพี่600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็น สิงห์จ้ะพี่เนื้อตะกั่วมาในกรอบจ้ะพี่600 บาทจ้ะ สิงห์นี่มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่รับประกันน้ำไม่เข้าค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เดี๋ยวแป๊บนึง มันปรับกล้องลงแป๊บนึงมันสูงไปจะมองยากนิดนึงเดี๋ยวพี่ๆจะมองยากนะจ๊ะ ได้ไหม หรือว่าต้องหมุนหมุนหมุนแป๊บนึงพี่ โอเค ได้ ส่วนอันนี้จ้ะ จะเป็นน้ำโมจ้ะพี่จะเป็นหัวน้ำโมนะจ๊ะ ถักเชือกกอๆอย่างนี้มีห่วงอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะ เป็นหัวน้ำโมนะจ๊ะพี่แล้วก็พร้อมถักเชือกอย่างนี้นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะแบ่งปันกันไปนะคะพี่อันไหนที่เช่ามาแพงก็เปิดแพงนะจ๊ะอันไหนที่เช่ามาถูกก็แบ่งปันกันไปนะคะพี่ขายอย่าว่าแม่ค้าเลยนะคะพี่แม่ค้าก็พอได้กินค่าได้กินค่าขนมค่ะพี่ค่ะให้ลูกไปโรงเรียนนะจ๊ะนะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขจ้ะพี่มีรอยจานจ้ะ อันนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขามีห่วงด้วยนะคะพี่จะทำเป็นจี้สร้อยคอก็ได้จ้ะพี่สวยงามมากเลยจ้ะ เนี่ยค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ลูกสะกดหลวงปู่สุข700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นแพะจ้ะแต่หนูไม่ทราบว่าแพะอะไรเนี่ยค่ะแพะเนี่ยเขาเนี่ยมันจะโค้งมาอย่างนี้นะคะพี่มันจะโค้งมาถึงข้างหน้านะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะแพะนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ด้านในจะมีน้ำมันด้วยนะคะด้านในจะมีน้ำมันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะเขามันจะโค้งนะคะพี่ปกติเขามันจะตรงนะคะพี่แต่อันนี้คือโค้งตัวนี้คือพิเศษคือเขาโค้งจ้ะหนูก็ไม่ทราบว่าช่วยในด้านเรื่องอะไรนะคะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่สำหรับแพะตัวนี้นะจ๊ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ มีผ้ายันพร้อมจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะจะเขียนนะคะพี่ขายว่าท่าทรงมีดหลวงพ่อมีดหมอชาตรีจ้ะ แล้วก็มีเลขอะไรเนี่ย16เหรอมันจะท้อนมองยากแล้วก็พศนะคะ พี่ ตามภาพนะคะพี่อันนี้หนูก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาหนูจ้ะพี่ 0840659180จ้ะพี่จ๋ามีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าจะเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงจ้ะ ใช่อาจารย์เที่ยงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจจ้ะ ด้านหลังจะเป็นรอยจานอย่างนี้จ้ะพี่600 บาทจ้ะ ไม่แน่ใจนะคะพี่ว่าใช่อาจารย์เที่ยงหรือเปล่านะคะพี่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะด้านหลังจะมีรอยจานอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่ขาจะเขียนว่าเหรียญพระครูเดิมจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้600 บาทจ้ะ นะคะพี่เป็นเหรียญพระครูเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกันนะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนจ้า ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยกับพี่ข้างๆมีรอยจานนะคะพี่ขาไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋าจับขอบกรอบอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ นะคะ เป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่ขา700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่จ๋าเป็นห่วงเชื่อมนะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยห่วงเชื่อม500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหุ่นจูบกันจ้ะพี่จ๋าหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ขาแต่คาดเดาน่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะอันนี้ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะผู้หญิงกับผู้ชายจูบกันนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่0840659180จ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ สวยงามพร้อมกรอบอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ พร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่พร้อมกรอบแค่มีสร้อยก็ใส่ได้แล้วค่ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าถักเชือกอย่างนี้700 บาทจ้ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่จ๋าจับขอบอย่างนี้นะคะพี่ถักเป็นเชือกถักอย่างนี้ค่ะพี่แล้วก็มีห่วงจ้ะอันนี้คือได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขานะคะหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่วัดช่องแคจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกาลาแกะราหูอมจันทร์จ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อน้อยค่ะพี่ด้านหลังมีตะกรุด600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุด1ดอกนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นกาลาแกะราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยค่ะพี่600 บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อเก่าๆโบราณไม่ทราบที่จะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เป็นเนื้อเมฆพัดเอ้ยเมฆสิทธิ์จ้ะพี่ขอโทษจ้ะ สิทธิ์หรือพัดนะจำไม่ได้แล้วน่าจะสิทธิ์นะสิทธิ์ถ้าเป็นกสิทธิ์สีเขียวใช่ไหมถ้าพัดสีดำใช่ไหมพี่นั่นแหละค่ะพูดผิดพูดถูกไม่ว่ากันนะคะพี่ <laughs> มีรอยจานด้านหลังนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ค่ะเป็นพิมพ์ฉลุนะคะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จะพี่500 บาทจ้ะนะคะ ปิดตาเก่าๆขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จะพี่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นกุมารหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าเป็นกุมารหลวงพ่อกลวยนะคะพี่แกะมาอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับกุมารนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ต่อโค้ดเลข3นะจ๊ะเนี่ยค่ะต่อโค้ดเลข3องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ กิ่งหลวงปู่ทิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่ตามภาพเลยค่ะพี่สวยงามมากนะจ๊ะพี่สาสำหรับองค์นี้600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรจ้ะพี่ ได้มาแบบนี้จ้ะ500 บาทจ้ะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ออกทองทองเขียวๆค่ะพี่ถ้าจะปิดบอกว่าออกทองทองเขียวๆนะคะพี่ไม่ทราบที่จ้ะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋ามีรอยจานนะจ๊ะมีรอยจานจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะองค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับกิ่งองค์นี้จ้ะไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่าๆสวยๆนะคะเขย่าแล้วมีเสียงกิ่งดังนะคะพี่นะคะ เขย่าแล้วมีเสียงกิ่งดังข้างในนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบจ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋าหนูก็มองเป็นลิงบ้างเป็นหนุมานบ้างก็แล้วแต่มองนะคะพี่นะคะ แต่น่าจะเป็นไม้นะคะพี่เพราะว่ามันเบามากค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่ใต้ฐานนะคะ ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ นะคะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่สำหรับองค์นี้นะจ๊ะหนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ค่ะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์จ้ะพี่มีรอยจานองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะรบกวนพี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0840659180 นะจ๊ะแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะพี่เดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ